ฮัลโหลปันผลไปทักทายหน่อยไปปันผลเป็นไซบีเรียนอีสานศรีวิไลปันพรมาจากเหนือนะปันพรทักทายเขาหน่อยครับปันผลเพศผู้ปันพรเพศหญิง พูดน่ะสู้เขาได้หัน มูมูน้องน้องแฟนเจ้าแน่นะครบตัวนี่น่า อย่าหยอกอย่าหยอกเขาอย่าหยอกเขา เขาย่านเขาย่าน <coughs> ว่าปันพรที่เป็นไส้ๆแต่นอลูกคืออ่อแต่เนาะ <laughs> นี่เบิ่งดากกูดิมึงเบิ่งดากกูดิเบิ่งดากกูไปก่อน <laughs> ไม่สนใจมนหาอย่างเดียวคุณมนคุณดันเนี่ยคุณดัน คุณดันคุณดัน เอาดมดากเขาดมดากเข้าไปดมดากไป ดมดากไป ทักทายกันหน่อยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ แกกินตำมะฮุ่งเป็นเท่าไหร่วะ แกกินแต่ อันอีหยังเกาะลูกหมู <laughs> เออหยอกเขาได้เห็นเนาะ ว่ากัดแต่หยอกเขาอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งเขากำลังพักตัวอยู่ลูก เอา <laughs> อ่าเขาพัก